And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ จริงๆเนี่ยเช้าวันนี้ผมจะลงคลิปการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศ บี ซี แอล นะครับผมซึ่งทำเสร็จไปแล้วแต่ว่าพอไปเข้า Twitter ดูเนี่ยมีข่าว สอง ข่าวแล้วกันนะ ผมแยกเป็น สอง ข่าวแล้วกันที่ฮอตๆตอนนี้ที่อยากจะทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้รับชมก่อนนะครับ เพราะบางคนอาจจะยังยังไม่ทราบนะครับผมอันแรกข่าวแรกก็คือว่า eFootball Championship Pro Volume หนึ่งที่เราได้เปิดกันไปแล้วที่เป็นแพ็คเอ่อสโมสร แปด สโมสรสโมสรละ สอง คนใช่ป่ะถ้าอย่างแมนยูก็จะมีดาบิดอาร์กับคริสเตียนอีริกเซนใช่ป่ะอีริกเซนใช่ป่ะเออมันจะมี Volume สอง กับ Volume สามเนี่ยออกมาแล้วนะครับว่าแต่ละสโมสร แปด สโมสรเนี่ยสองคนถัดไปและ สอง คนถัดไปเนี่ยมีใครบ้างนะครับใครที่อยากรู้นะฮะเดี๋ยวฟังให้จบในคลิปนี้นะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นกิจกรรมเพื่อวัดดวงนะครับรับ หกพัน ทองที่กิจกรรมนี้จัดโดย Twitter ของ eFootball Official โดยตรงเลยนะครับผมอ่ะกิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนจะต้องเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่าทำยังไงบ้างนั่นเองนะครับไปดูอันแรกก่อนนะครับผม eFootball Championship Pro Volume สอง และ Volume สาม นะครับผมมีใครมาบ้างนะครับดูทีละสโมสรนะสโมสรแรกครับขอดูที่โมนาโคก่อนเลยนะครับโมนาโค Volume หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเควินฟอร์ลันนะครับกับเดียต้าใช่ป่ะ Volume สองนะครับผมจะมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยฮะยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าดูจากในเกมเนี่ยแพ็ค Volume หนึ่งเนี่ยมีเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันนะครับวันนี้วันที่ห้านะครับก็บวกไป ยี่สิบเจ็ด พอดีนะครับยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผมสำหรับ Volume สองนะครับแต่ว่าไอไอภาพข่าวตรงนี้ไม่ได้บอกว่า Volume สามจะมาเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่า Volume สองกับสามเนี่ยจะมาพร้อมกันหรือเปล่านะฮะถ้าดูจากวันที่ตรงนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนามันก็คือวันกำหนดหมดแพ็คแรกของ Volume หนึ่งนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นเมษาหรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับถ้าดูจากข้อความตรงนี้นะอืมอาจจะมาพร้อมกันหรือไม่อย่างไรนะครับหรือ Volume สามอาจจะมาเมษาหรือเปล่าเนี่ยก็ลองดูแล้วกันอีกทีนึงนะครับมันอีกนานเนาะอีกประมาณเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับ Volume สองของโมนาโคนะครับผมก็จะเป็นโฟตาน่านะครับผมกับเอมโบโลนะครับกองกลางกับกองหน้านะครับส่วน Volume สามนะครับก็จะเป็นดิซาซี่นะครับผมกับเบลดูนะฮะเออถ้าผมออกเสียงชื่อคนไหนผิดก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้คือโมนาโคนะครับส่วน อาร์ เอส โรม่านะครับโรม่า Volume สองนะฮะก็อ่า Volume หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมันชินี่กับมาติสใช่ปะ Volume สองเนี่ยก็จะเป็นเปเรกินี่นะครับกับเบลอตตินะครับส่วน Volume สามนะฮะก็จะเป็นอิบาเนสนะครับกับสปินาโซล่านะครับตามนี้นะฮะสำหรับโรม่านะครับใครรอตัวไหนอยู่ใครทำ full team อันไหนอยู่ก็เล็งๆไว้นะฮะส่วนอาร์เซนอลครับปืนใหญ่โอ้โหเมื่อคืนนี้แบบชนะชนะแบบว่า play สุดท้ายอ่ะนาทีบาปอ่ะโอ้นี่ราศีของการเป็นแชมป์มันต้องแบบนี้เลยครับผมต้องพร้อมชนะทุกสถานการณ์ใช่ป่ะเออแต่ส่วนตัวผมเชียร์ให้อาร์เซนอลได้แชมป์นะปีนี้นะแมนซิตี้ได้เยอะแล้วช่วงหลัง <laughs> อ่ามาครับ Volume หนึ่งก็มีโอเดกาดกับเอ่อเอ็นเคเทียมีอยู่แล้วใช่ป่ะในในแพ็คตอนนี้นะครับผม Volume สองเอ่อ Volume สองนะฮะก็จะประมาณสิ้นเดือนนะก็ประมาณเอ่อยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับผมรอกำหนด Volume หนึ่งหมดก่อนนะครับก็มีกาเบเชซุสนะครับอันนี้น่าจะเป็นค่าพลังตันที่ยังไม่รวมโบนัสนะตัวเลขที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับผมอันนี้เชซุสก็น่าจะ เก้าสิบเจ็ด หรือเปล่า แสดงว่าล่าง เก้าสิบเก้า หน้าม่วงนี่สุดกว่านะครับเนี่ยเชซุสอันนี้ก็ เก้าสิบเจ็ด หรือเปล่านะครับซินเชนโก้นะครับนี่ใครพลาดซินเชนโก้นะครับอันนี้ก็จะเปิดได้ไม่จำกัดนะครับใครอยากได้ก็เปิดให้สุดไปเลยนะก็มีทั้งหมด สิบ สิบหก ตัวในแพ็คนะครับเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ Volume สามนะครับก็จะเป็นปาเตนะครับกับสมิธโลนะครับอันนี้อาร์เซนอลนะครับว่าที่แชมป์ป่ะส่วนอินเตอร์มิลานนะครับผม Volume หนึ่งก็จะเป็นดิมาโก้กับเชโก้ใช่ป่ะ Volume สองนะฮะก็จะเป็นบาเลล่านะครับกับแฮนโดไฮดานโนวิชนะครับนี่อันนี้ก็เป็นค่าพลังที่อาจจะ max มาแล้วยังไม่รวมโบนัสนะครับผมส่วน Volume สามนะฮะก็บัสโตนี่ใครรอบัสโตนี่อยู่นะบัสโตนี่ก็ไม่ได้เก้าสิบเก้าเหมือนร่างร่างร่างปีศาจร่างนั้นนะครับกับลูกากูนะครับอันนี้คืออินเตอร์มิลานนะครับส่วน เอ ซี มิลานนะครับผมอ่า Volume หนึ่งก็มาอยู่ในตอนนี้นะฮะกาลูลูกับบาฮิมบีอาสนะครับผมส่วน Volume สองนะฮะก็จะเป็นเลบิกนะครับเลบิสกับเบนทันคูนะฮะเลบิสกับเบนทันคูนะฮะส่วน เอ ซี มิลานนะครับตอนนี้ Volume หนึ่งก็จะเป็นกาลูลูกับบาฮิมบีอาสใช่ปะ Volume สองนะฮะก็จะเป็นลาบิสกับเบนัสเซอร์นะครับผมส่วน Volume สามนะฮะก็จะเป็นไมเมยองนะครับกับจูเนียร์แมสซิอัสนะฮะก็ปีกขวานะครับอันนี้คือ เอ ซี มิลานนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้แพ็ค Volume หนึ่งเนี่ยซาเน่ค่าพลังตันมากที่สุดก็คือ เก้าสิบเก้า ใช่ปะณตอนนี้อยู่นะครับแล้วก็คิมมิกนะครับส่วน Volume สองนะฮะก็จะเป็นลีออนกอเลสกานะครับกับซัตนาบี้นะครับส่วน Volume สามนะฮะก็จะเป็นอุปาเมกาโน่นะครับกับไลน์กันเบิร์สนะครับตามลำดับเลยนะครับอันนี้คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ Volume หนึ่งตอนนี้ดาบิดเดเคอากับคริสเตียนเอริกเซนใช่ปะต่อไปจะมีคาเซมิโร่อีกเลยคาเซมิโร่นี่มาบ่อยเลยครับพี่เกษมพี่เกษมนี่มาบ่อยเหลือเกินฮะแพ็คแดงเดือดก็มีแพ็คเพเยนวิกก็ติดนี่มาในแพ็คของเอ่อแชมเปี้ยนชิพโปอีกแล้วนะครับ Volume สองนะฮะก็จะเป็นคาเซมิโร่กับลุคชอเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันคาเซมิโร่จะตัน เก้าสิบเก้า เลยนะคนใช่ป่ะไม่ เก้าสิบแปด ก็ เก้าสิบเก้า ไม่ เก้าสิบเจ็ด แล้วตอนเนี้ยอันนี้มันค่าพลัง max เก้าสิบหก ใช่ป่ะถ้ามันรวมโบนัสก็อย่างน้อยนี่ต้อง เก้าสิบแปดอ่ะถ้ารวมโบนัสเป็นสอง point ก็เป็น เก้าสิบแปด และถ้ามันรวมถึง สาม ก็จะเป็นคาเซมิโร่ร่างแรกนะครับที่ตันหนึ่ง เก้าสิบเก้าโอ้แจ่มเลยว่ะผมว่าหลายคนรอแมนยูเลยฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำ full แมนยูหรืออาจจะไม่ได้ทำเอ่อไม่ได้เป็นแฟนแมนยูก็ตามนะครับถ้าเกิดคาเซมิโร่ร่างใน Volume สองเนี่ยเป็นร่างที่ตันมากที่สุดของนักเตะทุกคนในแพ็คเหมือนซาเน่ตอนนี้ เก้าสิบเก้า คาเซมิโร่จะ เก้าสิบเก้า นี่แจ่มมากเลยนะทุกคนโอ้ยรอเลยรอเลยฮะสิ้นเดือนสิ้นเดือนครับและอีกคนนึงนะฮะลุคชอเอ่อ Volume สามนะฮะก็จะเป็นมาซิยาวมาอีกแล้วเหรอแต่อันนี้จะเป็น ห้า ดาวนะครับมาซิยาวเนี่ยถ้าดูจากดาวตรงนี้นะครับเป็น ห้า ดาวแล้วก็ทาเรลมาลาเซียนะครับก็สลับกันไปนะสลับกันไปให้ครบนะครับผมอันนี้คือแมนยูนะครับส่วนสโมสรสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบาร์เซโลนานะครับตอนนี้ Volume หนึ่งก็จะเป็นเดมเบเร่นะครับกับเซอร์เจโรเบโตนะครับหรือว่าเซอร์เจโรเบตูนะฮะส่วน Volume สองนะฮะก็จะเป็นซุนกุนเด้นะครับกับลาฟินยานะครับส่วน Volume สามนะฮะก็จะเป็นแฟรันตอเรสนะครับผมแฟรันตอเรสกับเฟงกี้เดยองนะครับผมดูทรงแล้วเนี่ย Volume สองคาเซมิโร่น่าจะพลังตันสุดนะครับถ้าเอาตามนี้นะถ้าแบบเอาบวก standard โบนัสสามนะครับเดี๋ยวขอดู Volume สามนิดนึงฮะใครค่าพลังตันสุด ถ้าดูจาก Volume สามเนี่ยน่าจะเป็นบาซ่านะครับตอเรสเนี่ยน่าจะตัน เก้าสิบแปด นะครับเดยองก็น่าจะตัน เก้าสิบแปด แต่ว่าตอเรสมันจะมีร่างหนึ่งที่โบนัสสี่เลยนะฮะเออโบนัสสี่ร่างหนึ่งเนี่ยผมจำได้ว่าแพ็คไหนนะอาจจะโบนัสสี่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับแฟร์รานตอเรสนะครับแต่ก็จะมีโทมัสปาเตของอาร์เซนอลด้วยนะครับที่อาจจะตันถึง เก้าสิบแปด เหมือนกันนะครับสำหรับ Volume สามนะฮะประมาณเดือนเมษายนนะครับหรืออาจจะมาพร้อมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจในสองแพ็คนี้นะคือข้อความเขาบอกอย่างนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด Feb ถึง ยี่สิบเจ็ด March นะครับผมเออสองแพ็คนี้อาจจะมาพร้อมกันไหมหรืออย่างไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะสองกับสามนะอันนี้คือแพ็คของ eFootball Championship Pro นะครับสำหรับ Volume สอง สองและ สาม ต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่น Twitter อยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีการ retweet เยอะมากสำหรับโพสต์ของ eFootball Official นะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์ตรงนี้นะอีเวนต์เนี่ยรูป Neymar นี่นะครับคลิกดูผมเห็นรูปนี้นะครับมีคน retweet เยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมอีเวนต์ Official บน Twitter นะครับผมผู้ชนะเนี่ยจะได้รับรางวัลที่หนึ่งนะฮะเฉพาะหนึ่งท่านนะครับจะได้รับเป็นเป็นเหมือนเอ่อการ์ดของจริงอ่ะเป็นการ์ดกระดาษของจริงนะครับพร้อมลายเซ็นสดของ Neymar เออแต่เป็นการ์ดเลยอ่ะปริ้นปริ้นออกมาให้นะครับผมเป็นการ์ดเนี่ยเป็นการ์ดฟรีที่เราได้รับทุกคนเนี่ยในเกมนะเนี่ยจะได้ของจริงมานะครับผมที่มีลายเซ็นของ Neymar อยู่ตรงนี้นะครับให้หนึ่งรางวัลนะครับผมแจ่มไม่ล่ะได้ของจริงด้วยนะครับส่งมาที่บ้านเลยนะเนี่ยรางวัลที่สองนะครับผมก็จะได้รับ หกพัน ทองนะฮะคนละ หกพัน ทองหกท่านนะครับไอรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่เป็นการ์ดของ Neymar แล้วมีลายเซ็นเนี่ยหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับเนี่ยอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็รางวัลที่สองมีหกรางวัลนะครับผมคนละ หกพัน ทองอีกหกคนนะครับผมกติกาก็คือว่าให้เราทายนะครับเนี่ยตรงเครื่องหมายงงๆเนี่ยให้เราทายว่าลายเซ็นที่อยู่บนการ์ดของ Neymar ในเกมตอนนี้เนี่ยมันคืออันไหนกันแน่นะครับหมายเลขหนึ่งถึงสี่นะครับเอออันนี้ผมว่าหลายคนเข้าไปดูในเกมได้นะครับว่าหนึ่งถึงสี่เนี่ยมันคือรูปไหนที่เหมือนการ์ด Neymar นะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเวลาครับผมแปะมาให้แล้วผมไปก๊อปปี้มาให้แล้วนะครับอันนี้คือรูปในเกมนะครับรูปในเกมที่ผมไปแคปภาพมานะครับคุณดูว่ารูปในเกมตอนนี้ของ Neymar เนี่ยมันเหมือนกับรูปไหนล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะหนึ่งไม่น่าใช่สองเอ่อสองนี่น่าจะใช่ปะผมว่าสองนะคุณดูดิสองว่ะสามนี่มันผอมๆนิดนึงนะฮะสี่นี่ไม่ใช่สองใกล้เคียงสุดนะครับดูคำว่าฟุตบอลด้วยนะเออดูคำว่าอย่าดูคำว่า e อย่างเดียวนะตัว e อย่างเดียวนะดูคำว่าฟุตบอลด้วยนะครับฟุตบอลเนี่ยดูคำว่า แอล แอล สองตัวนะฮะชัวร์นะครับอันที่สองนะฮะสรุปแล้วคือเลขสองนะครับคือเลขที่ถูกต้องนะครับกติกาก็คือว่าเราต้องไป retweet นะครับของ Twitter eFootball Official นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนี่ฮะอันนี้คือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่าพอเราเข้า Twitter มันจะสามารถกดแปลได้นะครับโดย Google นะครับก็จะบอกว่านี่รางวัลกระดาษสีพร้อมลายเซ็นนะครับหนึ่งท่านที่บอกเมื่อกี้นะครับผมก็คือการ์ด Neymar นี่แหละแล้วก็หกรางวัล หกพัน ทองนะครับเขาบอกว่าให้เราเลือกหมายเลขที่ถูกต้องนะครับเมื่อกี้เราดูมาแล้วผมผมพาดูแล้วก็คือน่าจะเป็นหมายเลขสองนะแล้วก็โพสต์ด้วยอันนี้อะไรแท็กนะครับแท็กหกร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับนี่แท็กอันนี้ด้วยนะครับดูตัวอย่างแล้วกันนะวิธีการนะครับผมว่ามันทำสามารถทำได้สองวิธีนะฮะคือเป็นการ retweet เหมือนเป็นการแชร์นะครับผมวิธีแรกก็คือเซฟรูปนี้กับเก็บเข้าเครื่องไว้นะครับแล้วก็มาโพสต์อีกทีหนึ่งแล้วก็เหมือนเป็นแฮชแท็ก eFootball อีกทีหนึ่งนะครับหรือวิธีที่สองก็คือเราใช้วิธีการ retweet ของเอ่อทวิตหลักของ Twitter eFootball เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของ Twitter eFootball ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครที่เล่น Twitter ก็ลองไปเล่นกิจกรรมนี้ดูนะฮะเผื่อจะโชคดีได้รางวัลนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีที่สองนะครับก็คือการ retweet เลยนะครับถ้าเราเข้าไปที่ Twitter ของ eFootball Official เราก็จะเห็นโพสต์นี้ Twitter นี้ทวิตนี้นะครับเขาปักหมุดไว้นะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่น Twitter เป็นหลักด้วยนะครับ อาจจะงงๆนิดนึงอ่าเราก็สามารถที่จะ retweet นะครับ อันนี้นะ กดตรงนี้นะครับปุ๊บเห็นไหม retweet นะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์นี้นะฮะกดไปเลยป้าบเข้าไป แล้วก็กดอ้างอิงทวิตด้วยนะครับเออถ้ากด retweet เลยมันจะแบบเป็นการแชร์ทันทีนะฮะเรากดตรงนี้นะ เหมือนเป็นการแชร์แล้วกดโพสต์ด้วยนะครับ กดข้อความด้วยนะฮะกดป้าบเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นการแชร์นี้นะฮะส่วนข้อความนะครับ ข้อความที่เราจะบอกว่าเราเลือกหมายเลขอะไรเนี่ย เราต้องเราควรที่จะต้องใช้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะข้อความไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เออไป copy <laughs> ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ นี่ผม copy เข้ามาอีกทีหนึ่งนะ ผม copy ชาวเอ่อคนที่เขาโพสต์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นข้อความนี้นะครับ แล้วหลักๆเนี่ยเราจะต้องแฮชแท็กอ่าหกร้อยล้านดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่ copy ลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันข้อความนี้นะ หรือว่าคุณเก่งภาษาญี่ปุ่น หรือว่าคุณจะไป copy คนอื่นมาก็ได้นะครับ ที่บ่งบอกว่าคุณเลือกข้อความเออคุณเลือกรูปภาพไหนนะครับ อันนี้มันประมาณว่าเราเลือกรูปภาพที่สองนะฮะอ่าผมกดแปลให้ดูก็ได้นะครับเนี่ย ฉันคิดว่ารูปที่ สอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับโลโก้ eFootball ที่เขียนด้วยลายมือของ Neymar เห็นไหมมันก็จะแปลประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมแปลถูกนะครับ อันนี้คือเราจะต้องแฮชแท็กคำว่า หกร้อย ล้านดาวน์โหลดด้วยนะครับ ตามที่ผม Copy มานั่นแหละอ่ะผมจะใช้วิธีนี้นะฮะ วิธีที่สองนะครับ แล้วก็กด Twitter ไป ทวิตไปนะป้าบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็รอดูว่าเราจะเป็นผู้โชคดีไหมนะ แค่นั้นเองนะครับ หรือว่าคุณจะเซฟรูปนี้แล้วก็ทวิตใหม่แล้วก็แฮชแท็กติดติดแฮชแท็กก็ได้นะครับ ผมว่าได้เหมือนกันเพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะดูจากเอ่อแฮชแท็กเป็นหลักมากกว่านะครับ แล้วดูว่าเราเลือกคำตอบถูกหรือเปล่านะครับ ผู้โชคดี หนึ่ง คนนะฮะก็จะได้โปสเตอร์ของ Neymar นะครับพร้อมลายเซ็นนะครับ แล้วก็อีก หก คนจะได้ หกพัน ทองนั่นเองนะครับ ไปลองเล่นกันดูครับ ใครเล่น Twitter อยู่นะครับ เดี๋ยวข้อความต่างๆ ผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ข้อความก็แปะไว้ใต้ใต้คลิป หรือว่าคุณจะไปหา Copy คนอื่นมาก็ได้ หรือว่าคุณจะพิมพ์ใหม่ แล้วก็ใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับ เออควรจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออย่างน้อยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าใช้ภาษาไทยเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ